พอมีทางด่วนเพิ่มขึ้นครับขึ้นไปวิ่งข้างบนได้แล้วก็ไม่มีรถตรงรถติดก็ไม่มีแล้ว วิ่งบนทางด่วนให้หมด และที่สำคัญวิ่งฟรีไม่ต้อง
เอาแล้วท่านจะเอางบไปจากไหนครับ
เอางบเราก็ขายเรือดำน้ำที่มีอยู่ดิ ขายให้หมดเลยมีกี่ลำขายให้หมดเลย
อ๋อมันไม่ได้ใช้
เอามาพัฒนาทางด่วนนี่แหละ
เอ้ย บอกเลยแล้วกัน สิ่งนี้ผมจะไม่ขอดูคุณอยู่ แต่ว่าทางนู้นเนี่ยจะดูคุณอยู่
ก็ดูแล้วว่าผมทำได้จริง
ที่คุณจะขายเรือดำน้ำเนี่ย ผมไม่ขอดูคุณนะ
ผมทำได้
แต่เดี๋ยวนี้เขาตัดเป็นไวรัลแล้วมันออกเร็วมากเลยนะไอ้คำเมื่อกี้มันจะแบบไปทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะ
เอ้าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเราพูดไปแล้วนี่ พวกเราก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันสิ
อ้าวไม่เอาสิท่าน
คุณก็สนับสนุนผมอยู่แล้วนี่
ไม่ท่าน
ไม่เอาสิอย่าทิ้งกัน ถ่ายทุกคนเลยถ่ายไว้ถ่ายไว้ นะอย่าทิ้งกันเราด้วยเราด้วยมา
เมื่อวานก็ฝันไม่ดีด้วยท่าน ฝันว่าไงฝันว่ามีคนมาใส่กุญแจมือแล้วถีบขึ้นรถกระบะ
ชีวิตจะพบแต่ความรุ่งเรืองรุ่งเรือง